สำหรับโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคค่ะ ที่พบได้บ่อยนะคะ มาจากหลาย ๆ ปัจจัยของเราในการใช้ชีวิตทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เราทานนะคะ ปริมาณน้ำที่เราดื่ม หรือว่าแม้กระทั่งยาที่เราทานด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะ ในเรื่องของอาการแล้วก็วิธีการรักษา และการป้องกันโรคนี้กันที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ ช่วง108สุขภาพ 37 องศา และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์ไพบูลย์เอี่ยมสุภัคกุลนะคะศัลยแพทย์โรคระบบทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ อยากทราบสาเหตุถึงการเกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ ว่ามีสาเหตุจากอะไรบ้าง
นะครับนิ่วนะครับก็เกิดจากการตกตะกอนของผลึกของสารประกอบที่อยู่ในปัสสาวะนะครับสารประกอบพวกนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเช่นแคลเซียมออกซาเลตฟอสเฟตหรือว่า uric acid
ค่ะ
นะครับส่วนสาเหตุเนี่ยก็เกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับยกตัวอย่างเช่นเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมหรือว่ามีความผิดปกติทางเมตาบอลิซึมนะครับ
อืม
หรือว่าการที่ดื่มน้ำน้อยหรือว่าการรับประทานน้ำซ้ำๆเดิมๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยารักษาโรคก็เป็นสาเหตุการเกิดนิ่วได้เช่นกัน
อืม ค่ะ ถ้าเราอั้นปัสสาวะนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดนิ่วอันนี้จริง ๆ แล้วถูกต้องไหมคะ
เรื่องการกั้นปัสสาวะก็เพิ่มโอกาสการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับที่เราพบบ่อยก็คือการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับ
นี่นะคะสำหรับโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ เราสามารถพบได้ในตำแหน่งไหนบ้างคะ
เอาจริงๆก็คือในทุกตำแหน่งของระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราแบ่งเป็นทางเดินปัสสาวะส่วนบนก็คือเกิดนิ่วในไตเกิดนิ่วในท่อไตนะครับหรือว่าทางเดินปัสสาวะส่วนล่างก็คือเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
หรือว่าเกิดนิ่วในท่อปัสสาวะนะครับก็นิ่วที่พบบ่อยสุดคือนิ่วในไตสำหรับอาการที่เจอบ่อยเลยก็คืออาการปวดนะครับคนไข้กลุ่มที่มีนิ่วอุดตันเนี่ยจะมีอาการปวดเอวหรือว่าปวดหลังนะครับปวดแบบรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับในบางรายก็คือจะมีปัสสาวะปนเลือดลักษณะเป็นสีน้ำล้างเนื้อ
อืม ค่ะ
นะครับหรือถ้ามีการติดเชื้อร่วมด้วยเนี่ยคนไข้ก็จะมีปัสสาวะแสบขัดหรือมีไข้สูงหนาวสั่นร่วมด้วยได้ครับ
อืม ค่ะ อย่างนี้นะคะโรคนิ่วแต่ละประเภท อย่างเช่นนิ่วในไตนะคะ นิ่วในถุงน้ำดีจะมีลักษณะเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ลักษณะที่แตกต่างกันมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยเช่นผู้ป่วยที่มีนิ่วอุดตันในท่อน้ำดีเนี่ยลักษณะการปวดจะเป็นปวดบีบเป็นพักๆนะครับแต่ใช้เวลาระยะเวลาที่สั้นกว่า
อืม
เมื่อเทียบกับนิ่วในท่อ นิ่วที่อุดตันในท่อไต
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้อยากทราบถึงความอันตรายนะคะของโรคนิ่วว่าสามารถเกิดขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยไหมคะ
ความอันตรายของนิ่วเนี่ยก็ มีหลากหลายมากเลยก็คือคนไข้บางกลุ่มก็คือไม่มีอาการเลยจนถึงอันตรายรุนแรง ถึงกับชีวิตได้นะครับคนไข้กลุ่มที่มีความรุนแรงของโรคสูงเนี่ยคือคนไข้ที่มีนิ่วอุดตันในท่อปัสสาวะร่วมกับมีการติดเชื้อโดยที่ไม่ได้รักษาอย่างทันท่วงทีนะครับคนไข้กลุ่มนี้ก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาเช่นมีฝีหนองที่ไต
ค่ะ
หรือว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือดสุดท้ายก็อาจจะรุนแรงถึงเสียชีวิตได้ครับ
อืม ค่ะนี้การรักษาโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนี่ทำยังไงได้บ้างคะ
ก็เริ่มแรกผู้ป่วยเนี่ยจะได้รับยาระงับอาการปวดก่อนแพทย์เนี่ยจะเป็นผู้ หาตำแหน่งนิ่วโดยการใช้เครื่อง fluoroscope นะครับหรือการเอ็กซเรย์แบบ real time ระยะเวลาโดยรวมในการสลายนิ่วอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง
หลังจากการผ่าตัดแล้วนะคะ ผู้ป่วยต้องดูแลรักษาตัวเองยังไงบ้างคะ
คำแนะนำก็คือให้ผู้ป่วยดื่มน้ำมากๆแล้วก็ กินยาตามที่แพทย์สั่งนะครับสำหรับอาการที่ผิดปกติที่ควรมาพบแพทย์ก็คือถ้ามีไข้สูงหรือว่ามีอาการปวดรุนแรงหรือว่าปัสสาวะไม่ออกอันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าจะมีนิ่วมาอุดตันมีข้อมูลที่พบว่าคนไข้ที่เคยมีประวัติโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยจะมีอัตราการเป็นนิ่วซ้ำอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
50% ในช่วง 10 ปีแรกนะครับดังนั้นผู้ป่วยถึงแม้ว่าจะรักษาหายแล้วเนี่ยเราก็แนะนำให้ติดตามอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะค่ะอยากให้คุณหมอนะคะฝากถึงวิธีการป้องกันนะคะแล้วก็ปฏิบัติตัวนะคะให้ห่างไกลจากการเป็นโรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะด้วยค่ะ
ครับควรดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็ปรับพฤติกรรมเกี่ยวเรื่องการรับประทานอาหารนะครับอาหารที่มีความเสี่ยงในการเกิดนิ่วเช่นอาหารที่มีออกซาเลตสูงนะครับที่คนไทยกินบ่อยๆก็เช่นมันสำปะหลังผักโขมนะครับใบชะพลูนะครับอาหารที่มียูริกสูงเช่นเครื่องในสัตว์หรือว่าสัตว์ปีกนะครับอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยง
หลายคนนะคะที่กำลังสงสัยนะคะว่าการเป็นโรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะคะจะมีวิธีการรักษายังไงและวิธีการปฏิบัติตัวเองยังไงวันนี้นะคะก็ได้ฟังจากคุณหมอแล้วนะคะก็อย่าลืมนำขั้นตอนต่างๆไปปฏิบัตินะคะและถ้าเกิดเริ่มมีอาการแล้วนะคะก็ควรรีบมาปรึกษาแพทย์นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับนายแพทย์ไพบูลย์ เอี่ยมสุภัคกุลนะคะศัลยแพทย์ด้านระบบทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลเวชธานีวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI